ข้อดีมันก็ มันปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายครับ แล้วก็ เฮาก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีครับ เก็บผลผลิตได้ทุกมื้อครับ คันเฮาสิเอาไปขายตามตลาดทั่วไปเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เกี่ยวกับหัวมันนี่ครับ มันก็สามารถไปแปรรูปหรือว่าขายตามโรงงานก็ได้ครับ เพราะว่าโรงงานเพิ่นก็มีรับซื้ออยู่ ปลูกข่านี่ มันน่าลงทุนอีหลีครับ แล้วก็มันก็บ่เสี่ยง คือเฮาเว้าตามความเป็นจริงที่ผ่านพ้นชีวิตมาเนาะความทุกข์ความยากความลำบากเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
คือถ้าเฮาปลูกมันหรือว่าปลูกอ้อย เฮาก็เห็นอยู่ครับ แล้วก็ต้นทุนเอย รายได้กว่ามันสิมาเห็นนี่ มันก็เป็นปีเนาะครับ แต่ว่าการปลูกข่านี่ครับ รายได้นี่ รายวันนี่ครับ มันตอบโจทย์ได้ สวัสดีครับ ผมจำรัดครับผม อยู่บ้านโคกกุงครับ ตำบลโคกกุง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ
จ้า คุณลุง พอดีหนูเห็นสวนข่ามันงามมากเลย แล้วก็บริเวณข้างๆ สวนลุงเนี่ย เขาปลูกแต่อ้อย คิดจั่งใดคือได้ปลูกแบบนี้จ้า
ครับ เพราะว่าปลูกอ้อย หรือว่าเฮ็ดนาครับ เพราะว่าเฮ็ดมามันก็เฮ็ดมาแต่โดนนะครับ คือมันบ่ตอบโจทย์ครับผม ก็มันก็เบิ่งแล้วว่าแต่ละปีเฮาบวกลบคูณหารแล้ว มันก็พูดตรงๆ เนาะครับ คือขาดทุนครับ บ่เหลือหยัง
อ๋อ
ครับผม
คือแต่ก่อนก็เฮ็ดนาปลูกอ้อยคือเพิ่นทั่วไปแม่นบ่จ้า
ครับผม
แล้วลุงมาปลูกข่าตัวนี้แต่โดนไปคะ
ข่านี่ผมปลูกมาได้ 8 เดือนครับผม
8 เดือนกอใหญ่ขนาดนี้ สูงขนาดนี้เลยติ
ครับผม ปลูกเดือนในกุมภาประมาณวันที่ 8 ที่ 9 ครับ
8 9 กุมภา ปีนี้นะ ปี 68 นี่บ่คะ
ครับผม
ป๊าด มันเป็นสายพันธุ์ใด มันคือต้นใหญ่คักแท้ค่ะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์เกษตรแดงใหญ่ครับ
เกษตรแดงใหญ่
ครับผม
พอดีเห็นสวนลุงมันงามหลาย แม่ก็เลยสิมาขอความรู้ว่า ลุงมีวิธีการปลูกจั่งใด ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เตรียมดินจั่งใด
คือการปลูกข่าครับ มันปลูกบ่ยากครับ คือเฮาไถแต่ทีแรกเลยครับ พอไถเสร็จปุ๊บ เฮาก็ปั่นครับผม พอปั่นเสร็จปุ๊บครับ เฮาก็ซักร่องขึ้นเลยครับ
อ๋อ
ซักร่องนี่เฮาเอารถไถ 3000 หรือ 47 นี่ครับ เอาผาน 3 ผาน 4 นี่คือซักร่องครับ ระยะห่างก็ประมาณใน 1.5
เดี๋ยวก่อนนะลุง พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ไร่หรือเป็นที่นาจ้ะ
อันนี้มันเป็นในไร่อ้อยครับ
เป็นไร่อ้อย
ครับผม
ตอนแรกคือลุงก็มาไถ พอรื้ออ้อยออกเรียบร้อยแล้วลุงก็ไถดินก่อนเรียบร้อยแม่นบ่คะ
ครับ
แล้วก็พรวนดินก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยมายกร่องขึ้น
ครับผม
ก็คือรถไถเพิ่นว่าผานเท่าใดก็ค่ะที่ยกร่องมันขึ้น
ผานนี่เฮาเอาผาน 3 หรือผาน 4 ก็ได้ครับ
ผาน 3 หรือผาน 4
ครับผม
แล้วมันจำเป็นต้องยกทุกพื้นที่บ่คะ หรือเฉพาะพื้นที่ลุง
การปลูกข่าหรือว่าปลูกพืชหรือว่าการเกษตรเนี่ยครับ ผมแนะนำคืออยากให้ยกร่องสิดีกว่าเด้อครับเด้อ เพราะว่าการยกร่องนี่ เวลาหน้าฝนเฮาก็บ่ฮู้ว่าฝนมันสิมาแฮง หรือว่าจั่งใดนะครับ บางปีมันก็ฝนมันก็แฮงซี้นะครับ
จ้า
ก็เกิดว่าพืชผลผลิตเฮานี่ ถ้าเกิดว่าฝนมันแฮงมันท่วมจั่งซี้ มันก็เกิดการเสียหาย ครับ นี่แหละปัญหา
จ้า
ครับ
พอลุงยกร่องเรียบร้อย แล้วตอนเตรียมหลุมที่สิปลูกเลย มันต้องเตรียมจั่งใดแหน่ค่ะ ก่อนสิเอาต้นข่ามาลงแบบนี้ค่ะ
ครับ เฮาก็ ถ้าเป็นหน้าแล้งเด้อครับ เฮาก็ขุดหลุมก่อน ขุดหลุมแล้วเฮาก็เอาน้ำหดที่ร่องหลุมแหละครับ ความลึกประมาณคืบกว่าๆ หน่อยๆ เด้อครับเด้อ จ้า การปลูกข่านี่ครับ คือเฮาอย่าเอาลงลึกครับ เฮาปลูกแต่ทีแรกนี่เฮาขุดหลุมแล้ว ถ้าเป็นฤดูแล้งนะครับ คือสิแนะนำนี่คือให้เอาน้ำนี่ใส่ในหลุมก่อนให้มันซึมครับ
จ้า
ครับ ทิ้งเอาไว้จนว่าน้ำมันซึมลงดินแล้ว เฮาก็เอาขี้ควายนะครับ ขี้ควายทั่วไปแหละครับ นั่นแหละ เฮาใส่จัก 2 กำมือหรือ 3 กำนี่ก็ได้ครับ
จ้า
ครับ เฮาก็คนๆ กับดินแหน่ แล้วเฮาก็เอาข่าปลูกลงเลยครับ กบลงเลย
แล้วข่าต้นพันธุ์มันที่คุณลุงเอามาปลูกตอนแรกเนี่ยค่ะ มันต้องมีประมาณจักลำที่จะเอาลงตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้มันแตกกอใหญ่จนเฮา ครับ เบิ่งบ่ออกไหมคะว่า <laughs> เอาแบบใดลง
ครับ ก็ประมาณได้สองลำเด้อครับ เฮาเอาลงนี่สองลำหรือว่าสามลำก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ว่าคันตามันสมบูรณ์นี่ เฮาเบิ่งว่าตามันหลายนี่ ก็บางทีมันก็ลำเดียว แต่ว่าส่วนน้อย แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นสองลำ สองต้นนี่แหละครับ ครับ
จ้ะ
เฮากบลงเลย อย่าไปกบลงลึกครับ
จ้ะ พอกบเรียบร้อยแล้ว ระยะห่างตอนที่สิปลูกระหว่างต้นมัน ระหว่างกอแบบนี้ในคูเดียวกันเนี่ยค่ะ มันห่างกันประมาณเท่าใดคะคุณลุง
ประมาณอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ที่สิปลูกข่าเด้อครับ คันมักถี่ก็ประมาณเมตร 20 หรือว่า จ้ะ เมตร 30 หรือว่าเมตร 50 60 ครับ ก็แล้วแต่เฮามักครับผม
อ๋อ แล้วระหว่างแถวนี่ 2 เมตรได้บ่คะคุณลุง
ครับ ประมาณเมตร 50 ครับ
อ๋อ ระหว่างแถวนี่ก็คือเมตร 50
ครับ
จ้ะ
ครับ
หลังจากลุงปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เฮาต้องดูแล หดน้ำ ใส่ปุ๋ยบำรุงมันจั่งใดแน่ค่ะ มันถึงได้ต้นเป็นจั่งซี้
ครับ เมื่อเฮาปลูกเสร็จแล้วครับ <coughs> เฮาก็เอาฟางครับ เอาฟางมากบครับผม
กบตรงโคนมันจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ
ครับ กบนี่ อย่างทางสวนเฮ็ดเนี่ย คือส่วนมากคือมันสิกบหมดเลยครับเนี่ย
อ๋อ พวกนี้ลุงก็กบหมดเลยบ่คะ
ครับ
ตอนนี้มันสลายไปแล้วแม่นบ่
กบหมดเลย ครับผม
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเอาฟางมาคลุมเพื่อรักษาความชื้นบ่คะ
ก็มันก็มีส่วนครับ แล้วก็เฮาก็ป้องกันหญ้านำครับ
อ๋อ
ครับ
คลุมฟางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องหดน้ำ แต่ว่าลุงเดินสายน้ำ
ครับ เนาะค่ะ หดน้ำ อันนี้ก็แนะนำให้ใส่สายน้ำหยดนะครับ คือจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับ น้ำหยดนี่เฮาก็เปิดมื้อหนึ่งหรือว่าสองมื้อ สามมื้อ เฮาจั่งค่อยมาเปิดครับ เดี๋ยวเฮาก็ดูเบิ่งว่าความชื้นความแฉะมันส่ำใดล่ะครับ
จ้า
ครับ
แล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบำรุงมันจั่งใดแน่ค่ะ มันค่อยได้ต้นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เฮาก็ใส่ขี้ควายครับ ใส่มาเรื่อยๆ ประมาณจัก 4 เดือนหรือว่า 5 เดือนซี้ครับ เฮาก็จั่งค่อยใส่ปุ๋ยเคมีจักหน่อยครับ เฮาก็ใส่สูตร 4-16 หรือว่าสูตร 16-20-00 เนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ใส่บ่อยบ่คะคุณลุง
บ่ครับ
เดือนละเทื่อได้บ่คะ
<laughs> ส่วนมากทางสวนสิบ่ค่อยได้ใส่ครับ
แล้วมันคืองามขนาดนี้ มันเป็นเพราะดินดีคือจั่งใดจ้า
อันนี้ดินเนี่ยก็มีส่วน
อ๋อ
ครับ ดินทางสวนในภาวิดานี่ มันก็มีส่วนคือกันครับผม
จ้า
ครับ มันก็มีส่วน
ค่ะ แล้วก็พอปลูกมาเรียบร้อยก็น้ำก็เดินสายแบบนี้ก็เปิดเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยก็เรื่อยๆ เน้นหลักๆ เลยคุณลุงก็ใส่เป็นขี้ควาย เพราะอาจที่บ้านอาจสิมี บ่ต้องซื้อแม่นบ่คะ
ครับ ขี้ควายแล้วก็แกลบผสมไปนำครับผม
อ๋อ
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับผมแต่ว่าช่วงประมาณจัก
จ้ะ
4 เดือนหรือ 5 เดือนจั่งซี้ เฮาก็ใส่ปุ๋ยเคมีจักหน่อย ก็เฮาก็สังเกตเบิ่งเอาครับผม
จ้ะ
ครับ เฮาก็สังเกตเรียนรู้กับต้นข่าของเฮานี่แหละครับ ครับ เนี่ยเฮาดูแลดี เอาใส่ใจ มันก็เป็นในลักษณะนี้แหละครับ เป็นแถวงามครับผม
เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ธรรมดา
ครับผม
แต่ว่าต้นมันสูงมากเลย
<laughs>
คุณลุงสูงประมาณเท่าใดจ๊ะ
อันนี้ความสูงเนี่ยมันก็สิอยู่ประมาณ
2 เมตร
2 เมตรกว่า
เนี่ยประมาณ 2 เมตร 80 เด้นี่ค่ะ
ครับ อันนี้ข่าแค่ 8 เดือนครับนี่
โอ้ มันงามมากเลยค่ะ ความพิเศษของสวนคุณลุงสวนภาวิดานี่ก็คือว่า มันบ่มีหญ้าเลย
ครับ
คุณลุงต้องขยันขนาดใดจั่งค่อยได้แบบนี้ คือสะออนมากเลยไหมคะ
ครับ ครับ หญ้านี่คือเฮาอย่าปล่อยให้มันรกคักหลายเด้อครับเด้อ เฮาพยายามเอาหญ้าให้มันสม่ำเสมอครับ การที่เฮาดูแลหญ้าสม่ำเสมอเนี่ย เอาไปมาเนี่ยคือ เมื่อข่ามันต้นใหญ่มันคุมเนี่ยครับ หญ้ามันสิบ่ค่อยเกิด
อ๋อ
ครับ แล้วการดูแลหญ้าเนี่ยคือมันสิดูแลง่ายแล้วก็มันก็สิค่อยเบาแฮงของเฮาลงเรื่อยๆครับ ครับ บทสรุปสุดท้ายของมันแล้วเมื่อมันคุมมันงาม เนี่ยครับ มันอุดมสมบูรณ์ครับ นี่หญ้ามันสิแทบสิบ่ค่อยมีเลยครับ ครับ แต่ว่าเฮาก็พยายามเบิ่งจักหน่อยครับเห็นเฮาก็ถอนออก
จ้า คือตอนแรกลุงคลุมฟางเนาะ หนูทวนก่อน
ครับ
ลุงคลุมฟางเรียบร้อยแล้ว เราต้องมาเอาหญ้าตอนใด ตอนคลุมตอนแรกมันต้องบ่เกิดแน่ๆเลย
ครับ ที่แรกนี่ครับ การปลูกพืชเศรษฐกิจนี่ครับ อย่างสวนภาวิดาเฮ็ดนะครับ แต่ที่แรกคือเฮาก็ต้องใส่ใจในจักหน่อย
จ้า
ครับ คือใส่ใจเลยล่ะไป เกี่ยวกับพวกหญ้า ครับ คือให้เฮาใส่ใจแหน่จักหน่อย พอพ้นประมาณจัก 4 เดือน 5 เดือนจั่งซี้ คือมันก็สิค่อยเบาลง
จ้า
ครับ
แล้วพอมันคุ้มขึ้น หญ้าก็สิบ่ค่อยหลาย คือตอนนี้คือหญ้าบ่มีเลยไหมคะ
ครับ ครับผม
คือการดูแลหญ้าคุณลุงมีแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วที่ปลูกมาตอนนี้ก็ใกล้ 8 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
จ้า มันมีอิหยังที่เป็นความยากในการปลูกข่าแบบคุณลุงบ่คะ มีอิหยังเป็นอุปสรรคบ่จ้า
บ่มีเลยครับ การปลูกข่านี่ปลูกง่าย เมื่อเฮาดูแลหญ้าให้มันผ่านพ้นไปได้นี่ครับ มันก็สิง่าย ง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เฮาก็มีแต่สิเอาหมากเอาผลมัน ครับ พูดถึงว่าคันผู้ที่มักขายหน่อข่านี่ครับ ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ เพราะว่าเศรษฐกิจทุกมื้อนี้นี่ เฮาสังเกตเบิ่งเลยครับ ตามตลาดตะลี่เนี่ย
จ้า
ครับ หรือว่าตลาดคลองถมนี่ครับ แทบสิบ่มีเลยครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ ทางสวนนี่ครับ ก็เคยเอาไปขายอยู่ครับ สักวางสักคราวหนึ่งแหละครับ มันแม่ค้านี่คือแย่งกัน เพราะว่าทางสวนก็จัดหน่อนี่ก็กำหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดหน่อจั่งซี้ มันกำใหญ่เนาะครับ ครับ ถ้าแม่ค้าเขาเจ้าก็ไปแบ่งขายอีก
จ้า
ครับ
ในมุมมองของคุณลุงที่เป็นคนปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่เลยเนี่ยค่ะ คือจุดเด่นของหน่อข่ามันเนี่ย มันเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ เท่าที่ลุงสัมผัส
เกษตรแดงใหญ่นะครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่ หน่อมันนี่ มันสิใหญ่ครับ มันสิอวบครับ
จ้า
ครับ รสชาติมันนี่ มันสิหวานครับ สิหวานแล้วก็สิหอม ครับ อร่อยครับ
มันก็สิอ่อนๆเนาะ
ครับ แม่นบ่คะ อ่อน
เพราะมันอวบแล้วด้วยหน่อมันอวบอ้วนไหมคะ
ๆ ครับ
มันก็เลยเวลาเฮาต้มกับป่นกับแจ่ว มันก็สิ ครับ เอาไปใส่นึ่งปลาอิหยังซี้ มันก็สิอ่อนๆ
ครับผม
แล้วก็รสชาติมันก็สิหวาน
ครับผม
มันบ่หืนหลายคือข่าเหลือง
ครับ
หรือข่าแดงทั่วไปเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะข่าพวกนั้นอาจจะเฮ็ดกับต้มยำหรือเฮ็ดกับข้าวพวกนั้น
ครับผม
แต่นี่มันคือเหมาะใส่นึ่งปลาหรือว่าต้มกินได้
ครับผม
นี่คือจุดเด่นของข่าเกษตรแดงใหญ่ ถ้าผู้ใดปลูกเพื่อขายหน่อข่าเนาะค่ะ
ครับผม
จ้า
ปลูกขายหน่อข่านี่ ผมว่าช่วงนี้นี่ครับ เศรษฐกิจนี่ ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ มันสิมาแรงครับ
ความพิเศษตอนนี้เนาะของสวนลุงแหม หนูสะออนตรงที่ว่า ปลูกตอนแรกแค่สามลำ แต่การขยายกอมันใหญ่มากเลย
<laughs> อันนี้แค่ 8 เดือนเนาะ
จ้า
ครับ ตัวเป็นปี ปีกว่าๆ ดิ มันสิส่ำใดครับผม
ความสูงของมันน่ะ มันสูงฉลูจังซี่เลยไหมคะ
ครับ
ตอนที่ลุงเริ่มปลูกเลยอะ ลุงคิดบ่ว่าปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่แล้วเนี่ย ลุงสิเอาไปขายไส ได้หนักใจหม่องนี้บ่คะ ก่อนสิเริ่มต้น
โอ้ เริ่มต้นแต่ทีแรกครับ ก็หนักใจอยู่ครับ หนักใจว่า เอ๊ะ ว่าเฮาปลูกแล้วนี่ มันสิมีตลาดเพิ่นมารับซื้อบ่ครับ คิดหนักใจกับแฟนอยู่ครับ
จ้า
ครับ ก็เคยนั่งอยู่เถียงนากับแฟนแหละครับ คุยกับแฟนก็มองไปหน่อข่า ก็มีความ ท้ออยู่ครับ เอ๊ะ เฮาสิไปขายจั่งใดครับ อีกอย่างแฟนก็มีความรู้ทางด้านเล่นเรีลครับ เล่นเฟซ
จ้า
ครับ เพราะว่าแกก็เคยเล่นมาเนาะ
อ๋อ
ครับ ก็เลยโพสต์ลง อีกอย่างข่าเฮามันก็งามซี้นะครับ มันก็เลยลูกค้าเลยเห็น มันก็เลยตอบโจทย์
จ้า
ครับ
แสดงว่าตอนแรกคุณลุงก็หนักใจอยู่ บ่ฮู้จะไปขายไส
ครับผม หนักใจ
แต่พอดีน้าผู้หญิงอะ ลาวเล่นเฟซอยู่แล้วแม่นบ่คะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเอาถ่ายรูปงามๆเนี่ย ครับ โชว์ความงามของสวนข่า ครับ ไปลงในเฟซบุ๊ก ในเพจลาว
ครับผม
จ้า
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้คนรู้จักมากขึ้นแม่นบ่คะ
ครับ
อ๋อ นี่คือเป็นจุดแข็งเลยค่ะ ว่าถ้าเฮามีสื่ออยู่ในมือไหมคะ เฮาสามารถโชว์ ซึ่งมันงามมาก ผู้ใดมาเห็นสวนข่าลุงบ่สะออนน่ะบ่มีดอกถ้าคนมักที่เป็นเกษตรแบบนี้เด้ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะมันเนี่ยอลังการมากเลย คือสวยมากเลย
ครับ
จ้า
ลูกค้าทุกคนแหละครับ ที่เข้ามาสวนข่าภาวิดาครับ เพิ่นเข้ามาปุ๊บนี่ เพิ่นมาเห็นอยู่ในเฟซกับเห็นตัวจริงนี่ เพิ่นว่ามาเห็นตัวจริงเนี่ย มันคักกว่าอยู่ในเฟซครับ
จ้า
ครับ ของแท้แล้วของจริง แล้วก็มีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขครับ แล้วก็สวนข่าภาวิดานี่ก็ภูมิใจครับ แล้วก็มีกำลังใจที่สิต่อสู้เนาะ ต่อสู้กับชีวิตครับ
จ้า แสดงว่าตอนแรกหนักใจอยู่ แต่พอมาเริ่มโพสต์ เริ่มมีคนรู้จัก ก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นบ่คะตอนนี้
ครับ ก็สบายใจขึ้นครับ
อ๋อ อย่างน้อยก็มีคนรู้จักเฮามากขึ้นเนาะค่ะ
ครับผม แล้วก็ผมก็อยากแนะนำนะครับ ลูกค้าหรือว่าผู้ใดสนใจที่สิปลูกข่าครับ ผมก็รีบๆปลูกครับ ครับ สิ่งไหนที่ว่าเฮาก็ คือมันบ่ลองบ่ฮู้ครับ แต่ว่าพืชเศรษฐกิจเกี่ยวกับการปลูกข่านี่ มันน่าลงทุนอีหลีครับ แล้วก็มันก็บ่เสี่ยง คือเฮาเว้าตามความเป็นจริงที่ผ่านพ้นชีวิตมาเนาะความทุกข์ความยากความลำบากเนาะครับ
จ้า จ้า
คือถ้าเฮาปลูกมันหรือว่าปลูกอ้อย เฮาก็เห็นอยู่ครับ แล้วก็ต้นทุนเอย รายได้กว่ามันสิมาเห็นนี่ มันก็เป็นปีเนาะครับ แต่ว่าการปลูกข่านี่ครับ รายได้นี่ รายวันนี่ครับ มันตอบโจทย์ได้ครับ อยากจะให้พี่น้องครับ มาปลูกข่าครับ นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ เฮาก็เฮ็ดเพื่อความมักแน่ เพื่อความ คือเฮามองเห็นโอกาสของมันเนี่ยครับ
จ้า
ที่สิได้ครับ
เท่าที่คุณลุงปลูกมาเลยเนี่ยค่ะ คุณลุงมองว่าปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่มันมีข้อดีจั่งใดจ๊ะ
ข้อดีมันก็ มันปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายครับ แล้วก็เฮาก็บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีครับ ข่านี่มันก็แทงหน่อขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ เฮากิมไปขายก็ได้ตามตลาดตะลีนี่ครับ คือมันก็ขาดตลาด
ค่ะ
ครับ เพราะว่าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ก็หน่อมันใหญ่ แล้วก็ผู้เพิ่นไปเห็นจั่งซี้ ก็อยากซื้อไปจิ้มน้ำพริกจั่งซี้ครับ คือข่าเนี่ยมัน มันอร่อยอีหลีครับ มันก็หวาน มันก็หอมแหละครับ แล้วก็เฮาก็เก็บผลผลิตได้ทุกมื้อครับ คันเฮาสิเอาไปขายตามตลาดทั่วไปเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เกี่ยวกับหัวมันนี่ครับ มันก็สามารถไปแปรรูปหรือว่าขายตามโรงงานก็ได้ครับ เพราะว่าโรงงานเพิ่นก็มีรับซื้ออยู่
จ้ะ
ครับ ก็กิโลหนึ่งก็มันก็แล้วแต่ช่วงที่มันขึ้นมันลงเนาะ ช่วงนี้ก็เขาเจ้าก็รับซื้อกิโลละ 50 บาท ครับ มันก็มีขึ้นมีลง
กลไกการตลาดเนาะค่ะ ครับ เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
จ้ะ แต่ก็สามารถส่งโรงงานได้ เพราะโรงงานซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดไปปรุงเป็นเครื่องปรุงไหมคะ
ครับ ครับผม แปรรูป
หลายเลย
ครับ จ้ะ แปรรูปส่งออกนอก ส่งออกพุ้นแหละ สหรัฐ
จ้ะ
ครับ
แสดงว่ามันก็มีโอกาสทางการตลาดที่ดีอยู่ในการปลูกข่าเกษตรแม่นบ่คะ
ครับ ครับ มันดูแลง่ายครับ แล้วก็มันก็เฮ็ดให้เฮาทำรายได้มันเร็วครับ
จ้ะ
แต่ละวันแต่ละเดือนครับ อันนี้หน่อมันก็ เฮาก็เบิ่งสังเกตเบิ่ง คันมันมีอยู่สี่ใบนี่ครับ นี่เฮาก็จิ้มหน่อไปขายได้ครับ
เอาเหรอ เฮาบ่ได้เอาหน่อจังซั่นติ
บ่ บ่ครับ มันต้องนี่ครับ สามสี่ใบ ครับ นี่แหละครับ ข้างล่างมันสิใหญ่ มันอวบ
ค่ะ
ครับ จิ้มไปขายหน่อละ 2 บาท เฮาใส่ประมาณเจ็ดลำเนาะ เจ็ดหน่อเนาะ เจ็ดแปดหน่อก็ได้ครับ ก็แล้วแต่
เจ็ดแปดหน่อ
ครับ ก็แล้วแต่เฮาสิใส่หน่อยใส่หลายเนาะ ก็ขึ้น ส่วนมากเพิ่นก็สิใส่อยู่ประมาณแปดหน่อครับ
จ้า
ครับ ก็มันก็ 10 บาททางสวน คันทางสวนเด้ครับ ทางสวนส่งออกไปนี่ แม่ค้าเพิ่นมารับนี่ 10 บาท แล้วก็เขาเจ้าก็ไปแบ่งกันอีกอะนะ แบ่งขายก็กำละ 10 บาท
จ้ะ 10 บาท คิดว่า 1,400 กอเนาะ เฮาแค่ 1,400 ต้นแหม
ครับ
400 ลำแม่นบ่ 400 หน่อแม่นบ่แต่ละมื้อบ่แม่นน้อยๆ
ครับ ครับ
เด้ค่ะ
ครับ ลุง บ่แม่นน้อยๆ ครับ เพราะว่าทางนี้เขาเจ้าส่วนมากตากับยายก็มีผู้หนึ่งเพิ่นก็จิ้มหน่อขาย
อ๋อ
ครับ รายได้เพิ่นมื้อหนึ่งก็ได้มื้อ คันมันมีหน่อเด้อครับนี่ก็ได้อยู่ตกมื้อละ 500-600 อยู่
มันบ่ธรรมดาเด้อค่ะ
ครับ บ่แม่นธรรมดา
เพราะว่ามันบ่ได้งานลำบาก ถ้าเป็นผู้เฒ่าเฮ็ดก็โอเคเลยอะ
ครับผม
จ้ะ เฮ็ดง่ายเนาะค่ะ
บัดนี้คันเฮาปลูกข่าเนาะ การใช้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวง ครับ เฮาก็ปลูกพืชอย่างอื่นหมุนไปนำครับ เดี๋ยวเฮาไปลงตลาดคลองถมเนี่ย โอ้ ตอบโจทย์เลยอีหลีครับ
จ้ะ ยิ่งถ้าผู้ใดเฮ็ดหลายๆ อย่าง บ่แม่นข่าอย่างเดียว เช่น คนมีอายุแหน่จักหน่อย เพิ่นสิเก่งเฮ็ดเกษตรเด้ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ปลูกหลายๆ อย่าง เพิ่นก็เฮ็ดให้มีรายได้เรื่อยๆ
ครับ
ได้น้อยๆ แต่ได้หลายๆ อย่าง มันก็รวมกันได้หลายบาทเด้เนาะ <laughs> คุณลุงมีอีหยังอยากฝากถึงคนที่เพิ่นอยากเริ่มต้นเฮ็ดคือลุงบ่คะ
ครับ ผมอยากให้พี่น้องเด้อครับ ที่สิหันมาปลูกพืชเศรษฐกิจเกี่ยวกับข่าเด้อครับ ผมว่า ก็รีบๆ ปลูกครับ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ตอบโจทย์ จ้ะ อีหลีครับ เพราะว่าเนี่ยครับ หน่อมันนี่ครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ถ้าเฮาขยัน เฮาก็กิมหน่อไปขายครับ อย่างนั้นถ้าลูกค้าผู้ใดเพิ่นสนใจจั่งซี้ เฮาก็ขายพันธุ์ก็ได้ครับ
จ้า
ครับ
ถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นอยากมาเบิ่งสวนลุงเป็นตัวอย่าง สามารถมาได้บ่จ้า
มาได้ครับ ทางสวนนี่ครับ ยินดีต้อนรับเต็มที่เลยครับ แล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับการปลูกทุกขั้นตอนเลยครับ แล้วก็ขั้นตอนของการปลูกสวนข่าภาวิดาครับ คือสิเน้นตัวหลักของมันนี่คือการยกร่องขึ้นให้สูง
จ้า
ครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สิบ่เฮ็ดให้เฮานี่มาจ่มทีหลัง มาเสียความรู้สึกทีหลังครับ เวลาน้ำมันมาจั่งซี้ มันมาท่วมจั่งซี้ มันก็สามารถที่สิเฮ็ดให้ในรากของข่านี่มันเน่าได้ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นพันธุ์ของมันนี่สิเหลืองครับ มันบ่งามครับผม จ้า นี่แหละครับ เพราะว่าคันเฮายกร่องขึ้นนี่ครับ มันสิบ่มีปัญหาเลยครับ ครับ สิบ่มีปัญหาอีหลี
ค่ะ
ครับ
ถ้ามื้อนี้เพิ่นอยากมา เพิ่นสามารถติดต่อคุณลุงได้จั่งใดแหน่
ครับ จ้า ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรครับผม เบอร์โทรสวนข่าภาวิดาเด้อครับเด้อ
ติดต่อทางสวนได้จั่งใดแหน่จ้า
ก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี่เด้อครับเด้อ มีอยู่สองเบอร์ครับ เบอร์โทรสวนข่าภาวิดาครับ ก็มี 061 ครับ 089 ครับ 3692
เบอร์ที่สองเบอร์อิหยังก่อจ้า
098 ครับ 1922765 ครับ
จ้า ครับ เรามีเพจของสวนชื่อว่าจั่งใดก่อคะคุณลุง
สวนข่าภาวิดาครับ
สวนข่าภาวิดา
ครับผม
ถ้าโทรมาเผื่อยากอยู่บ่ได้รับ
ครับ
ก็ทักอยู่ในเมสเสจของเฟซบุ๊กของ ครับ เพจไว้ได้เนาะค่ะเพจของสวนไว้ได้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็แอดมินเพจเพิ่นก็สิไปตอบกลับ
ครับ
เพราะว่าทางมาสวนมันก็มายากอยู่ ต้องโทรหาเจ้าของสวนก่อนค่อยสิมาถึงเนาะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญต้องนัดก่อนเนาะคุณลุง
ครับ
เพราะว่าเฮาอาจจะบ่ได้อยู่สวนตลอดเนาะค่ะ
ครับ ต้องนัดก่อนครับ คันมาสวนข่าภาวิดาเนี่ยครับ อยากให้โทรมานัดล่วงหน้าก่อน
จ้า
ครับ ทางสวนก็สิได้เตรียม บางทีมันก็คางานเกี่ยวกับนี่ครับ ขุดเหง้าข่าส่งลูกค้าตามออเดอร์ครับ
อ๋อ
ครับ มันก็สิยุ่งยากครับ คือทางที่ดีก็คือให้ผู้ที่สิเข้ามาศึกษางานเกี่ยวกับสวนข่าภาวิดา คือให้โทรล่วงหน้ามาก่อนครับ จักมื้อสองมื้อจั่งซี้ครับ ทางสวนสิได้เตรียมตัว
จ้า
ครับผม
มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลุงหลาย ๆ ที่ให้โอกาสทางเพจเข้ามาเบิ่งอีกต้นแบบหนึ่งในการเฮ็ดเกษตรที่มันได้ระยะสั้นไหมคะ
ครับผม
ได้เร็ว
ครับผม ครับผม
จ้า
ครับ
คุณลุงกับคุณป้าน่ะเป็นต้นแบบของความขยัน ก็คือเฮ็ดสวนได้ดีมาก สะอาด
ครับ
มองเข้ามาแล้วสบายตาไหมคะงามแล้วบ่พอยังสะอาดอีกแสดงว่าต้องขยันเบอร์ต้นๆ
ครับ ครับ
เลย <laughs> จ้า ขอบคุณคุณลุงหลาย ๆ จ้า ครับ ขอบคุณค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ ครับผม